ชื่ออะไรจ๊ะดังๆ
ชื่อนางอัญญากรวงอาสาค่ะ
อัญญากรปัญหามีชีอะไรบ้างชีวิต
มีเด็กตายในท้อง
อ้าว เด็กได้ในท้องแล้วไปทำแท้งด้วยเปล่า
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำเป็น เขาเรียกอะไรเป็นธรรมชาติใช่ไหม
รกมันลอกออกมากองมันไม่หุ้มเด็ก
กี่เดือนแล้วตอนนั้น
6 เดือนครึ่ง
6 เดือนครึ่งแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วก็ตายทันทีเลยเหรอ
ตายในท้องเลยค่ะ
แล้วณเวลานี้ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
ก็ ติดขัดสนเงินทองมีหนี้แล้วก็โรคประจำตัวมี ความดันแล้วก็
โรคประจำตัวยากเมื่อมากมายเปล่า
ความดันแล้วปวดเมื่อยเนื้อตัวแขนขา
ปวดเมื่อยความดัน มีเนื้องอกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มีเนื้องอกที่มดลูก
มีเนื้องอกด้วยสุขภาพไม่ดีเลยปวดแข้งปวดขา
ค่ะ
การงานการเงิน
ติดขัดเจ้าค่ะ
ติดขัดเอกท่านเทวดา เด็กตายเองส่งผลด้วยเหมือนกันหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยให้เป็นเช่นนี้หนา ถึงตายเองถึงถูกฆ่าเถิดเถอะค่ะ ดวงวิญญาณนั่นหนาไปไหนไม่ได้แล อันมนุษย์และดวงวิญญาณท่านเอ๋ยอยู่ด้วยกันเลยไม่ได้นั่นแหละหนา จึงส่งผลเป็นพลังงานไม่ดีคราทำให้มนุษย์หนาเดือดร้อนแหละท่านเอ๋ย
อ้าวแสดงว่าคลื่นเขาเนี่ยทุกข์ทรมานเมื่อไปอยู่กับเธอเธอก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย แล้วอยากจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
อยากค่ะ
อยากให้ไปเกิดแล้วจะทำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้เด็กไปเกิดกันเถิดหนา มารักษาศีลภาวนา ให้เด็กหนาไปเกิดได้ไหมเล่าแล
พร้อมเลยเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยต้องใช้เวลาเท่าไหร่
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนา 15 วันกันแหละครับ
15 วันพร้อมเลยเด็กชื่ออะไรต้องการอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายเหรอ
ค่ะ หมอบอกผู้ชาย
ครับหลวงตา
เด็กชายตายก่อนเพื่อน
ครับ
แล้วทำไมอยู่ถึงตายในเมื่อเขาเลี้ยงมาต้อง6-7 เดือนแล้ว
แล้วก็เป็นกรรมนั่นแหละหลวงตาหนูก็ไม่ได้อยากตายหรอกหลวงตาแต่กรรมก็เคยทำไว้ร่วมกันกับแม่นะหลวงตาผัดกันมาสองชาติแล้วอะครับหลวงตา
กรรมเหมือนเดิม อย่า นี่ เหรอเขาเคยตายเหมือนกัน
ใช่
แล้วเธอก็มาตายอีก
ใช่ครับแล้วถ้าต่อไปก็ถ้าหนูได้ไปเกิดหรือว่ากรรมจะต้องไปเกิดก็คือแม่ต้องมาอยู่ในท้องหนูแล้วแม่ก็ตายเหมือนกัน
ไม่ต้องตายอีกสลับกันไปอ้าวไม่ต้องตายแล้วรีบเคลียร์ไป
ครับ ครับ
ตามนี้อ้าว เธอชื่ออะไร
เมื่อกี้เขาบุญนำเขาแซงคิวหนูเอาบุญเที่ยงทีเนี้ย
แล้วอ๋อเหรอ บุญเที่ยง
ใช่ให้มันเที่ยงให้มันตรงเลยเนาะหลวงตาเนาะ
ตอนนี้ต้องอาศัยบุญแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีบุญไม่รอดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเขาจะเก็บกวาดแล้วนะพวกไม่มีบุญเนี่ย
หนูถึงต้องรีบมาไงหลวงตา
วิญญาณก็จะโดนเก็บไปด้วย
ใช่
ไม่ใช่จะรอดนะวิญญาณน่ะ
ใช่ครับหลวงตา
เขาหมายหัวไว้ยัง
เราหนูน่าสงสารมากเลยอ่ะ
เหรอ
ถ้าวันใดวันหนึ่งแม่ตายไปพวกหนูก็ต้องเก็บกวาดเหมือนกันนะหลวงตา
ถูกเก็บเหมือนกันใช่ไหม
เพราะมันไม่มีที่เกาะที่อยู่อะครับหลวงตา
มันจ้องทุกคนนะยังตอนนี้
จ้องครับ
หมายหัว
พวกหนูยังดีนะหลวงตายังมีแม่มีร่างแม่แอบแอบซ่อนๆอยู่แต่ดวงวิญญาณเนี่ยร่อนต่อไปเขาจะเก็บกวาดหมดนะหลวงตา
ไอ้พวกที่ไม่มีที่พึ่งพานี่
ใช่ครับจะทรมานมากใช่ครับทรมานนะหลวงตา
ถูกล็อกไปหมดแล้วเหรอ เหรอ
หลบซ่อนหลบได้บางทีผีมันกลัวมันกระเจิงก็ต้องหาร่างมนุษย์อะแทรกอยู่ครับ
แทรกเหรอ หนีก่อนเหรอ
ใช่
ตัวใครตัวมันเหรอ
ตัวไอ้ตัวมันเพราะมันน่ากลัวมากถ้าโดนเก็บกวาดไปหลวงตา
อ๋อมันถือว่ายามนี้ต้องเรียกสมาชิกให้เยอะที่สุด
ใช่มนุษย์ถึงต้องมีผีเยอะตอนเนี้ยพอผีมันต้องวิ่งหาที่ซุกที่ซ่อน
มีหน้าไอ้ผีข้างถนนก็เข้าตัวคนเหรอ
ได้มันก็วิ่งทะลุได้ดูได้ตรงไหนก็อยู่ไปก่อน
ใครหลบได้ก็หลบหลบไม่ได้ก็เสร็จ
ใช่ ใช่ครับ
หลบเข้ามาแล้วไม่อยากออก
มาออกเรื่องอะไรจะออกให้โง่ฮะหลวงตา
เหรอ
ก็กว่าจะหาได้อะ
ไม่รู้จักกันก็เข้าไป
เข้าถ้าเข้าได้ถ้าวิ่งทะลุเข้าไม่ได้เขาไปใหม่ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปก่อน
เหรอ
อันนี้ทำไมอยู่ได้หลวงตารู้ไหมอ่ะเพราะมนุษย์ไม่มีบุญไงหลวงตา
ทำไม อ๋อเหรอคือพูดง่ายพอๆกัน
มีกิเลสกินเหล้าด้วย พี่หนักๆเลยพวกกินเหล้าพวกด่าเก่งแล้วก็ใช่พวกด่าเก่งพวกกินเหล้า
พูดได้เก่ง นินทาว่าร้าย
ใช่ใช่ไอ้เนี่ย
อิจฉาริษยา
นี่เนี่ยด่าอยู่ตัว
โลภขี้โกง
ใช่เนี่ย
เล่นหวยอ่ะ
ถูกต้อง
เล่นหวยด้วยเปล่า
ใช่ก็หนูยังพูดไม่จบกินเหล้าแล้วก็พวกด่าเก่ง
สวยเลยเล่นหวยเล่นหวยในผีเข้างั้นเหรอ
พวกกินหวย ผีเข้าครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันเริ่มงมงายมันนั่งจดจ่ออยู่แต่เรื่องนั้นน่ะ
อ๋อ พวก อ๋อไอ้พวกโลภอยากได้ใช่ไหม
ได้ครับ
จิตเปิดจิตเปิด
ใช่
สวยเลย
หลงไหลจะไปหาผีกลางคืนขูดเลขขูดเบอร์ นั่นแหละผีมันก็เลยมาได้เลยมนุษย์ไม่รู้ตัวหรอก
อ้าวบุญเที่ยงเลยหนีดีกว่า
ใช่ใช่
เอาบุญนำไปก่อน
ใช่ครับ
ขอถามว่า พี่ชายที่ดื้อๆนิดหนึ่งดื้อไม่เยอะแต่พูดไม่ค่อยฟังหนู
มีเปล่ามีผีอยู่ในตัวเปล่า
หน
เหรอูเนี่ยผี
<laughs> หนูแกล้งเหรอ
ไม่ได้แกล้ง
นะ
มันต้องสลับกันใช่ไหม
ใช่มันต้องแสดงอาการ
อืม
ต้องทำทุกอย่างถ้าไม่งั้นแม่จะมาหาหลวงตาเหรอ
อืม
หนู
เข้าใจ
พี่เขา
ก็
แล้ว
พี่เขาอยาก
ชัดเจนในจุดยืนของหนูไง
ที่ปัญหาชีวิตที่มีทั้งหมดวิญญาณเป็นผู้มีบทบาท
ใช่
อยู่ทุกรูปแบบ
ใช่
ทำทุกอย่าง
ใช่ครับแต่หนูบอกได้ว่าหนูไม่ได้ทำโกรธแม่แต่หนูอยากให้แม่ใช่
ไม่โกรธแต่ต้องทำ
ให้แม่ได้เห็นว่า หนูก็ทุกข์นะหนูก็ลำบาก นะแม่นะแม่ช่วยหนูหน่อยถ้าแม่สบายแม่ก็ไม่สนใจหนูไงหลวงตา
โอเคโอเค
อืม
ผลงานสำเร็จแล้วมาแล้ว
ใช่ครับ
เริ่มวันนี้
เหลืออย่างเดียวรอให้แม่ตั้งใจทำให้หนูแล้วให้หนูไป
ตั้งใจนะ
ตั้งใจค่ะ
เกิด
ตั้งใจตั้งใจกินอะไรบอกมา
เฮ้นี่แหละอยากบอกหนูอยากกินชูชีมากเลยหลวง
อืม อ๋อ
ซูชิ
ตา
อือฮึ
ไม่ใช่ชูชีชูชี
ซูชิ
ชูชีหนูไม่กินหนูกินไม่เป็นหนูจะกินชูชี
ซูชิ อืม
ซูชิอาหารญี่ปุ่น
ใช่แม่เอามาเลยทีเยอะๆเลยหนูชอบ
ข้าวเหนียว
ว่า
ข้าวเหนียวปั้น
ไม่ใช่ข้าวเหนียวปั้นข้าวญี่ปุ่นนะหลวงตาใครเอาข้าวเหนียวปั้นหลวงตามันไม่ใช่ข้าวไข่เจียว
ข้าวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่น
ใช่ข้าวปั้นน่ะ
ข้าวปั้น
ครับ
โอเค
แม่หนูกินได้ทุกหน้าแต่แม่เอามาทุกวันเลย
เนี่ย
อยากกินนะ
อะไรอ่ะ
ชูชี
ซูชิ
เอาไป
เอาชูชีอย่างเดียวทุกวันเลยเอาเยอะๆ
จัดให้เขาไปแล้วการห่ออะไรก็ได้ห่อไป
ค่ะแล้วค่ะ
มัน
เขาไม่ได้มีนะห่ออะไรก็ได้ห่อไปหลวงตา
<laughs>
ใบตอง
เขาไม่ได้ห่อ
ซูชิไทยใบตองไง
นั่นมันห่อหมกเหรอห่อไม่ได้
อืม
ไม่ใช่เหมือนข้าวเหนียวปิ้งไง
ไม่เอา ไม่ใช่ แม่หนูไม่กินข้าวเหนียวปิ้ง หลวงตา
โอเคโอเคไปเขารู้ใช่ไหม
หลวงตาครับ
เขา
รู้ค่ะ
มันมีกุ้งมี
รู้
อ่า
สาหร่าย มีปลาหมึก
อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วญี่ปุ่นแนวญี่ปุ่น
มีไก่ด้วยนะเขาไก่แล้วก็มีปลาแซลมอนแต่ไปในนั้นด้วยหลวงตาแล้วมีจิ้มนะหลวงตา
ไปจัดให้เขาละกันเขาอยากกินซูชิ
มิน่าล่ะก่อนจะมานี่แม่มองแต่ร้านซูชิ
ใช่หนูเรียกบอกแม่แล้วแม่
มองเออมองหลายวันเลยด้วย
ซื้อให้กินหน่อยแม่ก็ไม่ซื้ออยากกินซูชิอ่ะ
<laughs>
อะไรนะไม่ได้ยิน
ตอนมาแม่เขาไปยืนมองร้านชูชิ
เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเธอไปชอบเหมือนกันเหรอ
ลูกชายชอบลูกชายคนโตชอบค่ะ
ลูกชายเธอชอบเหรอ อ๋อเมื่อกินซูชินี่ก็ไปตามดูเขา
<laughs>
อ๋อไปโดนใจเขา
ทีนี้หนูก็จะได้มีซูชิเป็นของตัวเองไงหลวงตา
อ๋อไม่ต้องอาศัย
อันนั้นก็แค่แอบแอบมองมองเรียบเรียบมองมองกับเขาเฉยๆแต่ตอนเนี้ยมันเป็นของหนูเลยไงหลวงตาเป็นกอบเป็นกำเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะคำโตๆเลยอ่ะหลวงตา
อา อืม
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเป็นเจ้าของ
เขามีไข่ปลาคาเวียร์ด้วยนะหลวงตาไข่กุ้งด้วยนะ แล้ว
อืม
ครบทุกอย่าง
ก็มีสาหร่ายด้วยนะหลวงตา
ครบทุกอย่าง ซูชิหนึ่งถาดตามนี้
หนึ่งถาดเองเหรอหลวงตา
หนึ่งถาดก็พอแล้วง่ายกินเลย
ถาดใหญ่เหรอครับ
พอประมาณ
พอประมาณ
3-4 คำ
แต่เขามีขายแต่ตอนเย็นแช่เย็นได้ไหม
3-4 คำ ได้หนูกินได้หมดแหละ
เหรอ
ใส่บาตรตอนเช้าเนาะ
มีขยะหนูยังคุยกินเลยนะหลวงตานะ
<laughs>
จะทำไมในตู้เย็นหนูจะกินไม่ได้นะหลวงตานะ
อา
เป็นว่าลูกชายเธอรู้ใช่ไหมซูชิอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ เจ้าค่ะ
ไปถามเขาไปดูไปจำให้ได้
น่าเขาจิ้มกับวาซาบิด้วยนะจื้อขึ้นสมองโล่งเลยนะหลวง
วาซาบิ
ได้
โอเคใส่ไปครบ
ครับ
ไม่มีเอากะปิได้ไหม
ซูชิเขาไม่จิ้มกับกะปินะหลวงตา
มันบีบีเหมือนกันแต่มันเป็นเปะ
ปีเหมือนกันแต่หนูยังไม่เคยเห็น
อาวาซาบิแล้วกันซอสญี่ปุ่น
ครับ ใช่
โอเค เสื้อผ้า
สงสัยหลวงตาไม่เคยกินนะ
เคยทำไมไม่เคย
ถ้าหลวงตา
ซอสญี่ปุ่นซอสญี่ปุ่น
นะ ตาก็ชอบเหรอครับ
ฮะ
ตาก็ชอบซูชิเหรอ
เมื่อก่อนเคยกินไอ้เหมยมันทำไม่เป็นนี่หว่า มันต้องไปปั้น
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้มันไม่มีอ้าว
ครับ
เสื้อผ้าใส่อะไร
แต่ชุดเด็กผู้ชายก็ได้ครับหลวงตา
ชุดชายเด็ก
ครับ
ปล่อยสัตว์
ไปปลาไหล3 ตัวปลาหมอ3 ตัวก็พอครับ
หมอสามไหลสาม
ครับ
โอเคสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
ไหวเปล่า
ไปค่ะ
ไหวจัดได้ เรียบร้อยพรุ่งนี้สตาร์ทนับหนึ่ง
ใช่พรุ่งนี้1ครับ
<laughs> อุทิศผลบุญให้บุญเที่ยงอย่างเดียว
ใช่ครับ
15 วัน
ใช่ครับ
จะได้ไปเกิด
ใช่หลวงตาจะได้หมดกรรมกับแม่แล้วไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดผัดกันฆ่ากันตายผัดกันเกิดอยู่อย่างนี้ครับหลวงตา
ทุกอย่างจะได้ สาธุตั้งใจนะปฏิบัติ เรียบร้อยไปได้โชคดีมีสุข
ครับ ครับอย่าลืมซูชินะหลวงตา
ซูชิไม่ลืม
ครับหลวงตาหนูลาหลวงตานะคะ
ขอบคุณท่านเทวดา หมดเวลาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ครบแล้วขอเทวดาน้อยใหญ่มีบารมีบุญมากมายได้มีความเจริญทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยหมดเวลาเลยแล้วสินะวันนี้ถึงการต้องอำลาเราเทวดาทั้งหลายแลมารวมตัวกันเข้าก้มกราบองค์ท่านแล้วสิหนอวันนี้หมดเวลาไม่รีรอขอลาท่านก่อนหนอขึ้นสู่สวรรค์เอ๋ย
ขอบคุณท่านเทวดาทุกท่านทุกองค์ทุกตนจงเจริญ เรียบร้อย